กับสวัสดีค่ะพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสาน มือนี้ป้าบนคนอีสานก็ได้มาติดตามเรื่องเล่าวความฝันของน้ำมุนค่ะ น้ำมุนเพิ่นฝันว่าผู้เฒ่าเอาไข่มาให้เนาะค่ะ เรื่องเล่าวความฝันของน้ำมุนสิให้โชคให้ลาบแนวใดก็ไปฟังเบิ่งเอาน้ำกันเนาะค่ะ กับความฝันของน้ำมุนค่ะ
ค่ะน้ำมนต์ค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะน้ำมุนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้ำมนต์
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็มาติดตามเรื่องราวความฝันกับน้ำมนต์เนาะค่ะ น้ำมนต์เพิ่นฝันเนาะค่ะเพิ่นสิฝันจังใดก็ให้น้ำมนต์นี่เล่าความฝันให้เราฟังเนาะค่ะเนาะน้ำมนต์ฝันจังใดเนาะค่ะ
ฝันว่าได้จับไข่ นอนนอนอยู่ดีดีฝันว่าได้จับไข่
ค่ะ
มือ มือสองข้าง แล้วว่าจมไข่อยู่จั่งซี้
ค่ะ
ไข่ก็ ไข่นั่นก็สิประมาณสามหน่วย ไข่นั่นสามหน่วย
ค่ะ
ว่าโอ๊ย คือได้ไข่ใหญ่แท้ว่าซั้นน่ะ
อืม
มา มาจับมือ มือ มือจมขึ้นจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
ไข่มาแต่ไสผู้ใดน้อเอาไข่มาให้ แม่ใหญ่เฒ่าเอาไข่มาให้อีก
ค่ะ
เอาย่างเข้ามาว่ากำลัง ที่แรกว่า อั่น ไผน้อเอาไข่มาให้แม่ใหญ่น่ะก็ย่างมา แม่นี่ล่ะย่างเอามาให้มึงนี่ เอามาให้มึงหว่างหั้นนี่เพิ่นว่า แต่ตอนเอามาให้น่ะบ่รู้แต่ว่าเจ้าของรู้แล้วว่า
อืม
รู้เมื่อมาอีกเที่ยว่าไข่นั่นอยู่ในมือแล้ว
ค่ะ
ไข่สามหน่วย
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังว่า โอ๊ย
น้ำมนต์ได้เฮ็ดกินบ่ไข่
บ่ บ่ได้เฮ็ดกิน เอาไปวางไว้ ไข่นั่นเอาวางไว้
ไข่หยังคะน้ำมนต์
จัก จักสิแม่นไข่หยังไข่หน่วยบักใหญ่ใหญ่จักแม่นไข่อิหยังบ่รู้สามหน่วยเรียงกันเต็มอ่องมือเลยไข่ใหญ่ใหญ่น่ะ
ถ้าเว้าง่ายง่ายก็คือย่าเอามาให้ แม่นอยู่บ่
บ่แม่นย่าเจ้าของจักแม่นแม่ยิงเฒ่าเฒ่าจักแม่นผู้ใดบ่แม่นย่าเจ้าของ
อ๋อ
อ๋อ
เป็นผู้เฒ่าผู้หญิงแต่ว่าจักแม่นไผบ่รู้
แม่น
ย่างเอาเข้ามาให้อยู่ในบ้าน
ย่างเอามาให้อยู่ในบ้านเจ้าของก็คลานเนาะนอนอยู่จั่งซี้จ้ะ
อืม
รู้เมื่อขึ้นมาว่ามือไข่นั่นอยู่ในมือ เพิ่นเอาไข่มาให้สามหน่วย
สามหน่วย
ค่ะบ่ฮู้จักหน้าจักตาเพิ่นบ่
บ่ บ่รู้จัก
บ่คุ้นเลย
อือ บ่คุ้น
คือคือผู้นั้นบ่ผู้เพิ่นอยู่วัดหลานขายครึ่งกันบ่
เออ อาจ อาจสิแม่นอยู่ อาจสิแม่นที่ว่าคลับคล้ายคลับคลาอยู่น่ะ
ค่ะ
เพิ่นนี่
ผู้เพิ่นใส่เสื้อขาดขาดโส้งขาดขาด
แม่นแม่นแม่น
มารอบนี้ก็ชุดเก่าบ่น้ำมนต์
มารอบนี้แต่งตัวดีอยู่เดะบ่ขาดเดะ
อืม
แต่ว่า หน้านั้นจำบ่ได้ แต่ว่าคนนั้นคือคนผู้เก่าแต่ว่าจำหน้าบ่ได้
แบบว่าเป็นหุ่นเป็นร่างกายจังซี่แม่นบ่
แม่นจ้ะ
วาดยางวาดหยังคือผู้เก่า
แม่นจ้ะ
อาจสิเป็นผู้เก่าแต่เปลี่ยนหน้ามาก็เป็นได้เนาะน้ำมนต์เนาะ
แม่น คิดว่าจั่งซั้นล่ะยังว่า
ค่ะ เป็นผู้เก่าที่เคยฝันเห็นเนาะ
แม่น
ฝันเห็นนี่ ผู้เก่าฝันเห็น น้ำมนต์เคยฝันเห็นว่าจั่งใด
โอ๊ย ฝันรอบนั้นก็ฝันว่าเพิ่นเอาไข่มาให้แหล้วสองหน่วยไข่เอามาให้
โอ้ ค่ะ
ไข่ก็ถือแต่ไข่อยู่จั่งซี้เพิ่นเอาไข่มาให้หยังว่า อะนางนี่ไข่ก็เอามาให้เพิ่นว่า
อืม
พอให้แล้วเพิ่นก็ฟ้าวไปเลยบ่เว้าหยังหลายความ
ค่ะ
มันก็ไปเลย
เพิ่นย่างไปทางใดน้ำมนต์
รอบ รอบนี้ก็ไข่อีกคือเก่า
ย่างออกมาหน้าบ้าน
โอ้
เพิ่นเข้าไปในบ้านเลยย่างเข้าไปในบ้าน
เพิ่นย่างไปฮอดบ้านฮอดในเรือน
ย่างเข้าไปฮอดบ้าน
โอ้ค่ะ
หม้องนอนย่างเข้าไปเพิ่นก็ไปนอน นอนอยู่หน้าโทรทัศน์
ค่ะ
เจ้าของหลับ เพิ่นเอาไข่มาใส่มือให้
อืม
รู้เมื่อขึ้นมาผู้ใดเอาไข่มาให้ยายนั่นเลาก็ว่าแม่ใหญ่นี่แหล้วเอามาให้โตนางเพิ่นว่า
ค่ะ
ไข่น่ะ
ค่ะ
แสดงว่าไข่นี่ก็สำคัญอยู่เดะ ปริศนาเกี่ยวกับไข่เนาะ
แม่นค่ะค่ะ
เพราะว่ามารอบใดก็มีแต่เอาไข่มาให้เนาะน้ำมนต์
ค่ะ
ได้แต่ไข่ยังว่า
เนาะ ค่ะ บาดนี้น้ำมนต์นี่คิดว่าเพิ่นเอามาให้นี่เป็นปริศนาแนวใด สิตีเป็นตัวเลขแนวใดน้ำมนต์
เก้าสามศูนย์แหล้ว ไข่สามหน่วย
ค่ะ
ผู้เฒ่าก็เก้า
ค่ะ
อืม
ไข่ก็ศูนย์
ค่ะ
แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
คิดว่าสิเอาตัวนี้
ค่ะ
คิดว่ามักตัวนี้แรง
ค่ะ
ค่ะ
เก้าสามศูนย์
บัดนี้บ้านเลขที่เท่าใดน้ำมนต์
มักคัก บ้านเลขที่หนึ่งห้าแปดบ้านเลขที่เจ้าของนะ
158
อืม แต่ว่าบัดนี้เลขรถมอไซค์เจ้าของนั่นมันคือกันกับเลขรถมอไซค์แต่ว่าเลขรถมอไซค์เจ้าของน่ะแปดศูนย์แปดสามศูนย์ตัวนี้มันเก้าสามศูนย์
เลขรถมอเตอร์ไซค์น้ำมนต์ที่ฝันคลิปแรกแม่นบ่คะ
แม่นแม่น
ที่ขี่ไปวัดร้างน่ะ
แม่น
ค่ะ
แปดสามศูนย์
แปดสามศูนย์หรือแปดศูนย์สามนี่ล่ะ
แต่ว่าจำได้ก็สามตัวนี้ล่ะ
แม่นแม่นเฮ้ยคิดว่าแปดสามศูนย์นั่นล่ะแท้
ค่ะ
ค่ะ
แปดสามศูนย์รถเลขรถเจ้าของน่ะ
ค่ะ
งวดนี้ก็ก็ลืมกันบ่หลายเนาะ
เรื่องกันบ่หลาย
ถือว่า
ขึ้นแต้มหนึ่ง
แค่
ถือว่าซื้อขึ้นซื้อลงซะ
ซื้อขึ้นซื้อลงเอา
ค่ะ
แต่ว่าใจน่ะมักนั่นแหละ อั่นเก้าสามศูนย์นั่นแหละมักคัก
อืม เออ
มักกว่ากตกรเนาะ
แม่นมักกว่าแต่ก่อน
อืม ค่ะ
เก้าสามศูนย์ตัดเลนเอา
ค่ะ
ค่ะตัดเลนเอาเนาะ
อืม แม่นค่ะ
เอาไข่มาให้แล้วก็หายไปเลยบ่น้ำมนต์
ไปบอกเลยว่าก็เฮาแม่ใหญ่นี่ล่ะเอามาให้โตนางแล้วก็ไปเลย
โอ้ ค่ะ
นอนรับอยู่เอาใครมาเพิ่นก็ยังพันหนี้จนได้เว้ากันอีกเนาะ
รู้เมื่อขึ้นมาน่ะบ่เห็นไผจนได้ร้องว่า ผู้ใดเอาไข่มาให้มาใส่มือให้
ค่ะ
เพิ่นก็ย่างเข้ามาว่าเฮานี่แหละนางเอาไข่มาให้โตเพิ่นว่า
อืมค่ะ
เอาไข่มาให้โตสามหน่วยเอามาแล้วก็เพิ่นเว้าซ้ำคือออกไป
ออกไปเลย
ออกไปเลย ออกมาทางหน้าบ้าน
เพิ่นได้ยินเสียงเนาะ
ได้ยินเสียงเว้าแต่ตอนตอนรู้เมื่อขึ้นมาน่ะบ่บ่มีไผบ่มีหยังหึมีแต่ไข่นั่นแหละอยู่ในมือจั่งซี้แนวนอนอยู่จั่งซี้เนาะเอาไข่มาไว้ให้สามหน่วยอยู่ในมื
เพราะว่า บ่มีไผ ค่ะค่ะ ไผเอาข้าวยังให้เพิ่นก็ย่างเข้ามาหาเลย
อย่างเข้ามาเฮานี่แหละนางเอาไข่มาให้โตเพิ่นว่า
อันผมเพิ่นงอกบ่อันน้ำมนต์หรือผมดำบ่
ผมงอกอยู่
เพิ่นเป็นผู้เฒ่าแรงเนาะ คันคันผมงอกนี่สิเฒ่าแรงเนาะ
ผู้เฒ่าผู้เฒ่า แม่นผู้เฒ่า
อืม ค่ะ
เก้ามาตลอดนั่นแหละ
ค่ะ
ค่ะ
คิดว่าเก้านี่มาตลอด
ค่ะ
บ่หนีแม่นบ่
บ่หนี
ค่ะ
เก้าเก้าบ่หนีดอก
แต่ แต่ว่าผีย่านี่ก็คือมิดอยู่
ค่ะ
มิดบ่มาใกล้ลูกไผ่เลย
อื ม ค่ะ ๆ
แต่ว่าช่วงมันออก อั่น อั่นหกศูนย์นั่น อายุเพิ่นนั่นนะก็ฝันเห็นเพิ่นอยู่ก็ยังว่าฝันเห็นแต่หัว
ค่ะ ค่ะ
ฝันเห็นแต่หัวบ่คิดว่ามันสิออกอายุเพิ่นอายุเพิ่นก็หกสิบพอดี
อืม
ค่ะ
ค่ะ
งวด
ก็เอาเป็นว่า ตัวเลขที่น้ำมนต์ให้มาก็เก้าสามศูนย์นี่ล่ะเนาะ แต่ว่าก็เพิ่มเติมมันก็ส่ำว่าตรงกันกับเลขรถมอไซค์เนาะน้ำมนต์เนาะก็
จ้า จ้าแม่นจ้ะ
ลื่นกันแต้มเดียว
จ้า
แต่ว่าก็อย่าลืมบ้านเลขที่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นเข้ามาฮอดในบ้าน
แม่นถิ้มไว้นำแหน่ เข้าฮอดในบ้านแหม
ปกติแล้วถ้าเว้าตามสิ่งลี้ลับหรือสิ่งที่บ่มีชีวิตสิบ่สามารถเข้าบ้านคนได้เนาะน้ำมนต์เนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ว่าตัวนี้เพิ่นเข้าเอามาให้ฮอดในบ้าน
แม่น
ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ ก็เอาไปตัดเล่นหมุนเล่นเอาเนาะน้ำมนต์เนาะแต่ว่าส่วนตัวน้ำมนต์นี่มักเก้าสามศูนย์นี่ล่ะ
จ้า แม่น มักคัก
ค่ะ
มักคักเลยตัวนี้
ค่ะ ความฝันของน้ำมนต์มีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่ค่ะ มีส่ำนี้ล่ะค่ะ แต่ว่าเน้นคือเก้าสามศูนย์นั่นล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เน้นตัวเดียวนี่
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณน้ำมนต์หลายๆค่ะ ที่มาแบ่งปันแนวทาง แล้วก็ขอให้น้ำมนต์กับท่านผู้ชมของเราโชคโชคหมานหมานค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาสรุปตัวเลขของน้ำมุนเนาะค่ะ ตัวเลขของน้ำมุนเก้าสามศูนย์ค่ะ น้ำมุนเพิ่นฝันว่าผู้เฒ่าเอาไข่มาให้ค่ะ ผู้เฒ่าเอาไข่มาให้น้ำมุนตีเป็นตัวเลขเก้าสามศูนย์ค่ะ ไข่สามหน่วยเนาะค่ะ ผู้เฒ่าเอามาให้ ส่วนทะเบียนรถเพิ่นแปดสามศูนย์เพิ่นฝันว่าได้ไปวัดหลางค่ะ ขี่รถเพิ่นไปค่ะ เพิ่นได้เอาทะเบียนรถแปดสามศูนย์ค่ะ บ้านเลขที่ของเพิ่นหนึ่งห้าแปดค่ะหนึ่งห้าแปดมันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกเจ็ดจะลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะ ถ้าพระท่านกดติดตามป้าบนคนอีสานขอฝากช่องป้าบนคนอีสานกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันใหม่โซกโซกหมานหมานลำลำรวยรวยหิ่งหิ่งปังปังกับตัวเลขของน้ำมุนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ